สวัสดีครับ วันนี้ผมเอารายละเอียดของกระดาษยันสารพัดกันแล้วแล้วก็กรอบ กรอบเก่าที่มากับกระดาษยันชิ้นนี้นะครับ มา เป็นรายละเอียดมาให้ดูนะครับ อันนี้กรอบอ่าเอออันนี้ตัวเป็นตัวตัวกระดาษยันสารพัดกันนะครับ อันนี้ อยู่ในสภาพดีอยู่นะครับสภาพดี อันนี้ที่เห็นเป็นกรอบ กรอบด้านบนนี่ เออตัดเอียงๆนะ คือว่ามันเป็นที่ กระดาษสีดำ กรอบชั้นนอกนะครับ กระดาษสีดำกรอบชั้นนอกมันเขาตัด เขาตัดไม่เท่ากันครับ จริงๆแล้วกระดาษยันมันมันเขาเขา เขาไม่ไม่ขาดไม่อะไรนะครับ ไม่ได้ขาดไม่ได้บิดไม่อะไร ไม่ได้ขาดไม่ อ่าอันนี้กรอบเป็นกรอบเก่านะครับ กรอบเก่า คือเจ้าของเขาได้มาตั้งแต่เมื่อเมื่อก่อนนี้น่าจะ น่าจะใส่กรอบนี้มาเลย ดูกรอบกรอบนี้แตกแบบว่าแตกลายงา แตกนะครับ มีความเก่าอะไรให้เห็นนะครับกรอบ เนี่ยครับ อันนี้ตัวกระดาษ กระดาษยันเห็นไหม อันนี้เป็น กระดาษหุ้มเอ่อกระดาษปิดปิดด้านนอกปิดเป็นกรอบ กรอบด้านในอีกทีนะครับเนี่ย มันก็เลยทำให้ ให้ดูว่า ดูว่าเอียงๆนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วมันมัน กระดาษยันสีขาวเนี่ยจะไม่จะไม่ไม่ได้เสียไม่ไม่ได้ถูกตัดอะไรนะครับ มาดูด้านหลังด้านหลังนี่เห็นไหมครับเก่า ที่แรก เอ่อที่แรกผมก็ได้มาผมก็จะจะแกะออกนะครับแกะออกเอาแต่กระดาษออกมาอย่างเดียว พอพอมามามาดู เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมตะปูตะปูที่ต่อยังเป็นเป็นสนิมแบบไอ้นี่เลยอะ เก่ามากอะผมเลยเก็บไว้อย่างนี้ดีกว่า แล้วกรอบเกิบ กรอบเนี่ยเห็นไหม คือแตกลายงาเก่า หลายสิบปีอยู่ครับกรอบเนี้ย เลยเอาไว้อย่างนี้ดีกว่า มีคุณค่ากว่าเยอะ เห็นไหมตะปูเนี่ยที่ ที่ตอกนะเป็นสนิม แบบว่า เป็นตะกรันเลยอ่ะอืม ดูแต่ละอันเลย เห็นไหม พอเจออย่างนี้เลยไม่ไม่แกะเลยเก็บไว้อย่างนี้ดีกว่า เก็บไว้นี่ดู ดูยังจะมีคุณค่ากว่าเยอะ นี่เห็นไหมกรอบเก่าของเขา เนี่ย ตะปูนี่ขึ้นสนิมทุกอันเลยขึ้นสนิมแบบว่า อือหือแบบว่าถ้าจับดึงออกมานี่น่าจะหักคา เปื่อยแล้วอ่ะ อันนี้เป็นตายางของมูลนิธินะครับ นี่กระดาษกาวหนังไก่นี่ถ้าแกะออกมานี่นะผมว่ากาวมันไม่มีแล้วอ่ะแบบแค่ แค่เขี่ยวว่าน่าก็น่าจะหลุดจะหลุดออกจากกันแล้ว เพราะกาวมันหมดแล้วมันไม่มีกาวแล้ว กรอบแล้วอ่ะ ทีแรกผมกะจะเอาไปซ่อมนะเอาไปเอาไปแบบเออไปแกะกระดาษนี้แล้วก็เอากระดาษกาวมาเอ่ออันใหม่มาแปะเอาอีกทีไม่เอาดีกว่า คือมันอยู่อย่างนี้มัน นอกจากเลี่ยมทับอีกทีอะ ใส่กรอบทับอีกทีอะ เนี่ย เอ่อดูขอบขอบกระดาษกาวไอ้ขอบกระดาษยันเห็นไหมครับมันเต็มนะครับมันสมบูรณ์นะครับแต่ว่าเขาตัดไอ้กระดาษด้านหน้ามันมันไม่นี่เท่าไหร่ แปะไปข้างหน้า เจ้าของน่าจะทำเองด้วยด้วยมั้งเนี่ย โอเคครับ